ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel นะครับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการตัดแต่งนะครับ ต้นกล้ายางนะครับ เพื่อนะครับเราจะนำไปทำนะครับ ไปปักชำในแปลงนะครับเพื่ออรอนะครับติดตายางนะเป็นเป็นต้นพันธุ์นะครับไว้สำหรับติดตายางนะครับ โดยต้นกล้ายางนะครับที่เราไปถอนมานะครับจากสวนนะครับที่มันเกิดเองโดยตามธรรมชาตินะครับตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปการเลือกต้นยาง เพื่อนๆนะครับอาจจะเคยดูไปแล้วนะครับในการ คลิปที่ เลือกต้นกล้ายางนะครับเพื่อจะมาทำยางบัดดิ้งนะครับแต่ตัวนี้นะครับเราไม่ได้ทำเป็นยางบัดดิ้งนะครับตัวนี้นะครับเราจะเอามาทำนะครับเป็นต้นพันธุ์นะครับโดยนะครับเราจะไม่นะครับ ทำต้นพันธุ์โดยการเพาะเม็ดนะครับแต่เราจะทำนะครับ ต้นพันธุ์โดยการนะครับถอนต้นกล้านะครับที่เกิดตามธรรมชาตินะครับมาตัดแต่งนะครับตัดรากนะครับเพื่อนะครับ เอาไปปักในแปลงนะครับ ส่วนวิธีการนะครับจะตัดแต่งยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับและนี่ก็คือนะครับ ต้นกล้ายางนะครับที่เราไป นะครับถอนมานะครับ จากสวนนะครับมันก็จะมีหลายแบบนะครับ มันก็จะมีนะครับรากนะครับ ครับ นี่ครับที่ตรงแบบนี้นะครับกับรากนะครับที่งออย่างนี้นะครับหรือนะครับ ต้นนะครับ กล้านะครับที่เกิดมานะครับนี่ครับ เกิดจากการตัดต้นนะครับตัดต้นมาแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่ไอ้ตัวนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการนะครับคัดเลือกกันนะครับว่าเราจะใช้ต้นแบบไหนนะครับในการปักชำนะครับในแปลงเพื่อรอนะครับ ติดตาต่อไปนะครับ ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบรากตรงนะครับเพื่อนๆนะครับรากตรงตัวนี้นะครับเราจะตัดนะครับตัดตรงส่วนรากนะครับตรงนี้นะครับก็คือประมาณหนึ่ง หนึ่งนิ้วของเรานะครับตรงนี้เพื่อนๆวัดดูก็ได้กะประมาณนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะเป็นรากนะครับที่เขาจะออกมาตรงนี้นะครับตรงนี้คือจะเป็นรากฝอยนะครับแต่ตรงนี้นะครับรากยาวตรงนี้นะครับเราตัดทิ้งเพื่อเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาเราไปปักนะครับลงดินนะครับตรงนี้มันจะหักนะครับเพื่อนๆนะครับ นี้เราต้องตัดนะครับก็กะประมาณตรงนี้แค่นี้นะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนิ้วของเรานะครับ นี่ครับแค่นั้นเองนะครับส่วนรากตรงนี้นะครับรากฝอยตรงนี้นะครับเราก็ตัดนะครับทิ้งเลยนะครับ ในกรณีนี้นะครับเราไม่ควรจะตัดตรงนี้นะครับตรงปลายตรงนี้นะครับ เราไม่ควรจะใช้กรรไกรตัดนะครับก็คือเราจะปล่อยไว้เลยนะครับ เพราะว่านะครับในการที่เราจะไปตัดนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเราไปตัดตรงปลายปลายของเขานะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราไปตัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะแห้งนะครับ แห้งเรื่อยๆเรื่อยๆลงมาตรงนี้นะครับ ส่วนปลายของเขานะครับ จะแห้งนะครับ คือจะ ตานะครับเขาจะแตกมาตามตรงนี้นะครับ จะแตกมาตามตรงนี้นะครับ อาจจะทำให้ยอดตรงนี้นะครับ ยอดตรงนี้นะครับ แห้งลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่าก็คือการเจริญการแตกต่างนะครับผมจะช้านะครับ จะช้ากว่านะครับ ที่เราปล่อยยอดทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ายอดของเขานะครับ จะแตกขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะแตกขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีมันจะมีตาของเขาอยู่ครับเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนดูนะครับ ครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ครับ ตรงนี้นะครับ เขาจะมีตาของเขาอยู่นะครับ นี่ครับ เขาจะแตกยอดขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ เราไม่ควรนะครับ จะตัดปลายนะครับ ตรงนี้ ออกนะครับ ก็คือปล่อยไว้เลยนะครับ เราจะตัดเฉพาะตรงรากนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะตัดแค่นี้เองนะครับ แล้ววิธีการนะครับทำให้นะครับ รากตรงนี้งอกนะครับ เราควรจะแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ ประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ หกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ ส่วนวิธีการนะครับทำน้ำยาเร่งรากนะครับ ผมเคยทำคลิป ลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูได้นะครับสำหรับ น้ำยาเร่งรากนะครับ ง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อตามร้านเคมีเกษตรหรือร้านขายปุ๋ยทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเรานะครับ ขี้เกียจทำนะครับ เราก็ไปซื้อนะครับ ตามร้านเคมีหรือร้านเกษตรทั่วๆไปได้นะครับ ก็ขวดประมาณสักร้อยกว่าบาทประมาณนี้นะครับ บอกเขาว่าน้ำยาเร่งรากนะครับ ตัวนี้แล้วก็มาแช่นะครับ ในถังนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ ที่ผมแช่ไว้นะครับเพื่อน นะครับ นี่ครับ อันนี้คือเราแช่ไว้นะครับ เพื่อจะทำนะครับ ไปทำ ปักลงแปลงนะครับ เพื่อทำเป็นต้นกล้ายางนะครับ รอติดตาต่อไปนะครับ ในการเลือก ต้นกล้ายางนะครับ ที่เราจะไปชำลงแปลงนะครับ ในต้นที่มีลักษณะงอแบบนี้นะครับ เราไม่ควรจะเลือกไปนะครับ เพราะว่าอะไรครับนะครับ เวลาเราไปปักลงแปลงใช่ไหมครับนะครับ มันจะแทงลงไปในดินไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เวลาเขาเกิดมาครับ มันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วอีกในกรณีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับต้นนะครับของเขาใหญ่ก็จริงนะครับแต่คือเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับนี่ครับตรงนี้ครับจะเป็นตอที่สองนะครับตอสองคืออะไรนะครับก็คือตอแรกนะครับเขาที่อยู่ในแปลงสวนยางนะครับที่อยู่ใน ในสวนยางนะครับ อาจจะโดนตัดนะครับตัดต้น นะครับครั้งแรกตัดไปนะครับแล้วทีนี้เขา งอกขึ้นมาใหม่นะครับก็จะเป็นต้นขึ้นแบบนี้นะครับตอก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้เราไม่นิยมนะครับไม่นิยมนำไปปัก นะครับเพราะว่านะครับต้นที่เกิดมาครับผมจะไม่สมบูรณ์นะครับเราจะนิยมนะครับเพื่อนๆนะครับจะนิยมคือที่เป็นต้นตัวเดียวขึ้นมาเลยนะครับอย่างนี้ต้นตรงนะครับแล้วก็รากตรงอย่างนี้นะครับตรงนี้นะครับการเจริญเติบโตนะครับการแตกตาของเขานะครับจะดีกว่านะครับดีกว่าแบบนี้ นะครับดีกว่าที่เป็นตอสองนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ เนี่ยครับนะครับมันจะต่างกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วเวลานะครับต้นที่เขาโตมานะครับเราไปติดตานะครับ การเจริญเติบโตของตานะครับของของรากนะครับ จะนะครับ ช้ากว่านะครับการเจริญเติบโตของต้นที่รากตรงนะครับ อันนี้คือนะครับ ข้อนะครับควรระวังนะครับในการ คัดเลือกต้นกล้ายางนะครับในการที่เราจะไปทำ ไปชำลงแปลงนะครับ เพื่อรอติดตาต่อไปนะครับ ส่วนนะครับต้นกล้านะครับเราจะเลือกยังไงนะครับ เพื่อนๆนะครับอาจจะเลือกนะครับนี่ครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ ต้นยางนะครับต้นกล้ายางที่เราไปเลือกมานะครับนี่ครับจะเป็นลักษณะออกสีเขียวแบบนี้นะครับก็คือ จะเป็นต้นกล้าที่สมบูรณ์อยู่นะครับนะเพื่อนๆดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ จะเป็นลักษณะสีเขียวแบบนี้นะครับ นี่ครับ เขียวออกเหลืองนิดนึงนะครับแต่ตัวนี้นะครับที่เราถอนมานะครับบางทีเราต้องมาคัดแยกทีหนึ่งนะครับไอ้ตัวนี้ครับจะเป็นต้นที่มันไม่สมบูรณ์นะครับตัวนี้เราไม่ นิยมนะครับนำไปปักในแปลงนะครับเพราะว่านะครับ อาจจะแก่แล้วนะครับ แก่แล้วและการเจริญเติบโตนะครับ จะ ไม่ดีเท่านะครับต้นอ่อนนะครับที่ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เราควรจะเลือกนะครับตรงนี้เราก็คัดแยกออกไปออกทิ้งไปนะครับส่วนนี้เราก็จะนำมาตัดแต่งรากนะครับ แล้วก็ แช่น้ำยาเร่งรากนะครับ แค่นั้นเองนี่โอเคไหมครับนี่ครับ ส่วนน้ำยาเร่งรากนะครับ เราจะแช่นะครับเพื่อนๆนะครับจะแช่นะครับ ให้ถึงนะครับกับปริมาณนะครับ ให้ถึงตรงรากตรงนี้พอนะครับนี่ครับ เพราะว่าอะไรครับถ้าเราแช่ตรงนี้รากเขาจะแตกขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทำให้เขาแตกรากเยอะนะครับตรงนี้นะครับเราก็แช่แค่นี้เองนะครับ ครับและนี่ก็คือนะครับวิธีการนะครับตัดแต่ง ต้นกล้ายางนะครับ เพื่อจะนำไปปักลงในแปลงนะครับ เป็นต้นพันธุ์นะครับ รอการติดตาต่อไปนะครับ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ ส่วนนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ มีข้อแนะนำนะครับ หรือคอมเมนต์อะไรนะครับแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ